กรอิสลามอามานะห์จำกัดจะร่วมกับมูลนิธิมุสลิมเพื่อสันติและ White Channel นะครับในการจัดโครงการอัลอุฎหิยะฮ์นะครับขึ้น ซึ่งในปีนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับถึงแม้ว่าเศรษฐกิจจะไม่ดี แต่ว่าพี่น้องก็ให้การสนับสนุนในโครงการนี้กันเป็นจำนวนมากนะครับ เดี๋ยวเราไปติดตามได้จากรายงานพิเศษอีกชิ้นครับ
เจ้าหน้าที่สหกรณ์และอาสาสมัครราว 30 คนกำลังขมักเขม้นในการจัดการเนื้อทั้งที่เป็นเนื้อส่วน และเนื้อแจกสำหรับผู้มีสิทธิ์ได้รับในโครงการคุรบานประจำปีนี้ ภายใต้ชื่อโครงการอันอุดเฮียฮิจเราะห์ศักราช 1445 ในความร่วมมือของสหกรณ์อิสลามอามานะห์มูลนิธิมุสลิมเพื่อสันติ และ White Channel ซึ่งปิดรับโครงการไปเมื่อวันที่ 8 ซุลฮิจญะห์ที่ผ่านมา ได้รับการตอบรับที่ดีจากพี่น้องมุสลิมในการร่วมโครงการในครั้งนี้ อาจารย์ชะรีฟ สมาดี ประธานโครงการกล่าวว่า ขอขอบคุณพี่น้องที่ร่วมโครงการกุรบานในปีนี้ ถึงแม้ว่าเศรษฐกิจจะไม่ดี แต่พี่น้องก็ร่วมกันสนับสนุนโครงการกันอย่างมากมาย
จำนวนวัวรวมทั้งหมดปีนี้ทั้งหมดทั้งในและต่างประเทศก็คือเป็นวัว 111 ตัวนะครับ แล้วก็แพะแกะเนี่ยรวมแล้ว 44 ตัวนะครับ ก็แบ่งเป็นวัวในประเทศเนี่ยครับทั้งหมด 105 ตัว แล้วก็แพะแกะทั้งหมด 37 ตัวนะครับครับก็ในส่วนนี้ในถึงส่วนของวัวในประเทศเนี่ยก็จะแบ่งแยกออกไปเป็นวัวไม่รับส่วน นะครับวัวไม่รับส่วนเนี่ยส่งไปเชือดในต่างจังหวัดเป็นเครือข่ายของมมส.เองนะครับทั้งหมด 11 ตัว แล้วก็เชือดที่กรุงเทพมหานครเนี่ย94 ตัวนะครับ ส่วนแพะแกะเนี่ยทั้งหมด 37 ตัวเนี่ยก็แบ่งไปเชือดให้กับมูลนิธิมุสลิมสันตินะครับหรือว่ามมส.เนี่ยทั้งหมด 8 ตัวนะครับ ก็เหลือที่เชือดในกรุงเทพทั้งหมด 29 ตัวนะครับผมวัวต่างประเทศที่พี่น้องให้บริการมาก็คือไม่รับส่วนเลยทั้งหมด 6 ตัวนะครับ แล้วก็แพะเนี่ยแพะแกะเนี่ยทั้งหมด 7 ตัวครับอัลฮัมดุลิลละห์นะครับ ปีนี้ก็ได้ดำเนินการเชือด แต่ด้วยกับ ทางสหกรณ์เองมูลนิธิมุสลิมเพื่อสันติและวัชแนลเนี่ย เคารพในกฎของการ ออกอีดนะครับ ทั้ง2ทัศนะนะครับ เราก็เลยต้องแบ่งการเชือดเป็น 2 วัน ก็คือเมื่อวานสำหรับทัศนะเดือนทั่วโลกเนี่ยเราได้ทำการเชือดไปแล้วจำนวนหนึ่ง ส่วนวันนี้เราก็ ในส่วนของทัศนะตามจุฬาหรือเดือนในเนี่ยครับเราก็ได้ทำการเชือดเป็นวันหนึ่ง เพื่อให้พี่น้องแบ่งแยกชัดเจนเพื่อที่จะเชือดในตรงในวันอีดของท่านนะครับ ขณะนี้เนี่ยเราได้ดำเนินการเริ่มแจกจ่ายในส่วนของทัศนะเดือนทั่วโลก เมื่อเราได้เชือดเมื่อวานนะครับ เชือดเมื่อวานแล้วเราก็ได้เริ่มทำเนินแจกจ่ายส่วนในวันนี้จะเป็นของในส่วนของทัศนะเดือนในกำลังเชือดแล้วจะทยอยแจกจ่ายอินชาอัลลอฮ์น่าจะเป็นช่วงเย็นนี้หรือพรุ่งนี้เช้าเนี่ยอาจจะขึ้นรถแจกได้ครับในส่วนของเนื้อแจกนะครับ ก็จะเป็นโครงการของผู้ยากไร้ในของมมส.ไม่ว่าจะเป็นโครงการเยี่ยมเยียนเรือนจำหรือว่าครอบครัวผู้ยากไร้ผู้สนใจอิสลาม หรือว่าเป็น ผู้ยากไร้ที่ทำหนังสือขอมากับทางสหกรณ์ไม่ว่าจะเป็นองค์กรมัสยิด หรือว่าศูนย์การเรียนรู้มัดกัดและก็คนทั่วไปที่เดือดร้อนคนยากคนจนนะครับ
ลุงครับอันนี้ไปแจกที่ไหนครับเนี่ย
ที่มัสยิดนูรุลอิสลามของ22พจน์เพราะว่า
จำนวนเท่าไหร่ครับเนี่ยวันนี้มารับ
100
100นะเอาไปแจกให้กับใครอะครับผม
ครับผม ก็ไปแจกก็สบุรุษในมัสยิด
อ๋อเป็นคนแบบยากจนอะไรประมาณนี้
ครับไปแจกทั้งกระปงเลยไง
อ๋อ
ก็แจกทุกบ้านเลยไงแจกทุกบ้านเลยครับ
แจกทุกบ้านเลยนะอ๋อครับผม
ทำเรื่องขอไปไง
อืม
ทำเรื่องขอไปแล้วก็พอเวลา พอเสร็จแล้วก็ทำเรื่องส่งหมายถึงว่าขอบคุณอีกทีนึงยังไงก็ขอขอบคุณมากๆที่ว่าได้ให้
ครับ
เนื้อกุรบันกับมัสยิดที่บ้านยังไงก็ขอขอบคุณกับ คนที่ทำเนื้อกุรบันให้กับสหกรณ์
ครับ
ครั้งนี้ด้วยครับ
ในเรื่องของการบริการปีนี้ก็คือเราเพิ่มมาตรการในการระบุตัวตนของวัวนะครับเพื่อให้มันชัดเจนยิ่งขึ้นโดยการเราจะมีการ mark ที่ตัวก็คือมันจะมีใบกระดาษถ้าเห็นรูปภาพนะครับมันจะมีกระดาษ mark เลขตัวเนี่ยมันเป็น number ของมันแต่อาจจะไม่ได้ run นะครับเป็น number ว่าวัวตัวนี้เป็นส่วนอะไรเพื่อให้ชิ้นส่วนที่พี่น้องทำมาสำหรับกุรบานนะไม่ผิดพลาดในส่วนของเนื้อส่วนนะครับส่วนเรื่องการ ติดต่อกับพี่น้องเราก็มีการบริการโทรแจ้งว่าพี่น้องวัวของท่านเนี่ยได้ทำการเชือดแล้วได้ตัดเล็บตัดผมได้ส่วนในการจัดส่งเนี่ยก็ต้องเดี๋ยวจะรอให้ทาง คนผู้จัดส่งเนี่ยโทรแจ้งอีกทีว่าจะเข้าไปจัดส่งเนี่ยครับ
อัสสลามุอะลัยกุมครับ ครับ ไม่เป็นไรครับโทรมาจากสหกรณ์อิสลามมานะนะครับ ครับจะแจ้งเรื่องส่วนกุรบานนะครับตอนนี้กุรบานได้ชื่อเรียบร้อยแล้วนะครับ ครับเบื้องต้น ใช่ครับธีรารัตน์ ครับผมยังไงเนี่ยเดี๋ยวเรื่องการจัดส่งนิดนึงครับเดี๋ยวเราทางเราเนี่ยจะมีทีมงานจัดส่งติดต่อไปอีกทีนึงนะครับผม ครับผมครับขอบคุณครับจะสักการะมากครับ
ดร.มูฮัมหมัดอารีฟุนอิสลาม อาจารย์จากมหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิต วิทยาเขตร่มเกล้า กล่าวว่า รู้สึกดีใจที่ได้ร่วมโครงการนี้กับสหกรณ์
จริงๆก็ อยากจะเชือดเอง ผมกำลังจะหาที่ ฟาร์มใช่ไหมฟาร์มก็เลยก็เจออยู่ใน Facebook ก็เลยติดต่อแล้วก็บอกว่าก็ที่นี่สามารถเชือดเองได้แล้วก็ถ้า ไม่สะดวกเขาก็จะเอาเนื้อ ส่งที่บ้านได้ นั่นแหละก็เลยก็มาที่นี่ครับ
ได้ข่าวว่าเป็นการเชือดครั้งแรกเลยใช่ไหมฮะในปีนี้ฮะ
ครับครับครับตั้งใจมา
รู้สึกยังไงบ้าง
รู้สึกดีอัลฮัมดุลิลลาห์ ขอบคุณครับ ก็จะเป็น ที่นี่ก็จะเป็นมี จะ เนื้อจะส่งที่บ้านใช่ไหมแล้วก็บางส่วนก็จะเขาก็จะช่วยแจก มูลนิธิใช่ไหม แล้วก็บางส่วนก็เอากลับบ้านแล้วก็ แชร์กับเพื่อนญาติแล้วก็กินบางส่วนก็กินเองด้วยครับ
สำหรับโครงการนี้นะครับมีเนื้อเนี่ยที่จะไปแจกคนยากจนนะครับคนแบบขัดสนที่แบบ
อือฮึ อือฮึ
ไม่มีโอกาสที่จะได้ทานเนื้อบางคนจนๆนะปีหนึ่งจะได้มีโอกาสทานเนื้อสักทีหนึ่งอ่ะ
อืม อืม ครับครับ ครับ
คิดว่าโครงการเนี้ยเป็นยังไงบ้างครับ
ดีครับดีครับ ดีเพราะว่าเราก็ทำอีกส่วนหนึ่งก็จะทำบัวใช่ไหมก็มูลนิธิก็จะช่วยแจกด้วย แล้วก็บางส่วนก็กลับบ้านก็รู้สึกดีครับ
ไงอวยพรพี่น้องมุสลิมนิดนึงครับช่วงอีก
อ่า ขอให้โชคดีครับก็มีความสุขกับครอบครัวนะครับครับ
ก็อัลฮัมดุลิลละห์นะครับสำหรับในปีนี้ด้วยกับสภาพเศรษฐกิจ และก็หลายองค์กรที่ ร่วม ให้บริการในส่วนของอุฎหิยะห์นะครับ โดยปีนี้เนี่ยก็ถือว่าเยอะพอสมควรนะครับ ก็ขอบคุณพี่น้องนะครับสำหรับในปีนี้ ที่ได้รับความไว้วางใจกับเรา และหวังว่าในปีต่อๆไปนะครับ ก็จะได้รับความไว้วางใจจากพี่น้องเช่นกันครับญะซากัลลอฮุค็อยรอน
ทั้งนี้ในทุกๆปีทางสหกรณ์อิสลามอมานะห์จำกัดจะจัดโครงการอันอุฎหิยะฮ์ขึ้นเพื่อให้พี่น้องได้มีโอกาสทำตามแนวทางของท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในการเชือดสัตว์พลีตลอดจนการแจกจ่ายเนื้อให้กับพี่น้องที่ยากจนขัดสนให้พวกเขาได้มีความสุขในการรับประทานเนื้อกันอย่างทั่วหน้าตะกอบบะลัลลอฮุมินนาวะมินกุมขออัลลอฮ์ทรงตอบรับการงานที่ดีจากเราและท่าน ดาวุฒ มาลัยทัศน์ สำนักข่าวไวท์รายงาน